สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Random เป็น Pick a Card สั้นๆนะคะ เอ่อ เป็นพลังงานรวมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เทวดาประจำตัวของคุณ อยากจะให้พรเรื่องใดกับคุณนะคะ เรามาดูกันว่าเทวดาประจำตัวของคนที่เข้ามาชม Random คลิปนี้นะคะ อยากจะให้พรอะไรกับคุณ เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะให้พรอะไรกับคุณนะคะ เดินหน้าต่อ สิ่งบริสุทธิ์ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะบอกว่าการที่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามืดแปดด้าน คุณรู้สึกว่าคุณคุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณหาทางออกในชีวิตไม่ได้เลยเนี่ย เทวดาของคุณอยากจะบอกกับคุณว่าให้คุณสร้างคุณงามความดี สิ่งไหนที่มันบริสุทธิ์ให้คุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ โดยอาจจะมองว่าคุณอาจจะไปไหว้พระหรือไปทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ทางออกในการแก้ปัญหา เพราะว่าคุณจะได้ไพ่ไพ่เดินหน้าต่อจากจากไพ่ใบนี้ที่คุณไปไหนไม่ได้อะและคุณทำสิ่งนี้ก็คือการที่คุณ ไพ่ใบนี้คือสิ่งบริสุทธิ์เนี่ย สิ่งบริสุทธิ์นี่ก็คือตีความหมายไปได้หลายอย่าง ก็คือคุณอาจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทำบุญสร้างคุณงามความดี สร้างสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มันที่คุณรู้สึกว่าบริสุทธิ์ที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจอะตรงนี้จะเป็นทางออก แล้วถ้าคุณได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ก็ให้คุณอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หรืออธิษฐานต่อเทวดาประจำตัวของคุณว่าให้ช่วยชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ช่วยบอกให้คุณได้มีหนทางในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น ให้คุณอธิษฐานแบบนี้ แล้วคุณจะได้เจอทางออกที่ดี มันคุณจะได้เดินหน้าต่อไปอย่างอย่างเฉิดฉายอย่างมั่นคง นะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปพรดีๆที่เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณก็มีประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ด้วยดี แล้วก็เจอแต่ความสุขความสมหวังในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะ